ดูคนดูพรรคดูใจ
60
ว่าที่ผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อลำดับที่ 8 เกษม เปล่งปลั่ง ประสบการณ์ที่ผ่านมาทำงานด้านสายข่าว 23 ปี รอบรู้เข้าใจเข้าถึงประชาชน ได้ศึกษาดูงานเกี่ยวกับยุวเกษตรที่ประเทศอิสราเอล ได้ช่วยเหลือสังคม ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม และภัยแล้งอย่างต่อเนื่อง ทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติและสังคม ได้รับรางวัลเกียรติยศถึง 2 รางวัล
ความหวังมีต้องความหวังใหม่เบอร์ 60 พรรคความหวังใหม่เบอร์ 60 ขอโอกาสพ่อแม่พี่น้องประชาชน เพื่อเข้ามาแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้อง มีประสบการณ์ รู้งาน รู้ปัญหา รู้วิธีแก้ไข 14 พฤษภาพากันไป เลือกพรรคความหวังใหม่ไว้ใช้งาน
ว่าที่ผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อ จิรนันท์ แก้วเผือก เป็นพนักงานอบต. สำนักปลัดมา 20 ปี คลุกคลีกับพี่น้องประชาชน ชาวเกษตรกรมาหลายสิบปี เข้าใจ เข้าถึงปัญหา และอยากเป็นตัวแทนให้กับพ่อแม่พี่น้อง เพื่อผลักดันนโยบายดีๆ ให้กับประชาชน
เลือกพรรคที่ใช่ เลือกพรรคความหวังใหม่เบอร์ 60 หนึ่งเสียงของท่านคือพลังที่ยิ่งใหญ่ กาให้เบอร์ 60 เบอร์
ดูพรรคดูใจ